เดี๋ยวไปดูนะครับวิธีการผสมสีนะครับ วิธีการเติมหมึกได้เลยครับ เปิดฝาขึ้นนะครับในกล่อง นะครับ นำหน้ายางออกมานะครับ เสร็จแล้วครับ เปิดหมึก แล้วก็บีบหมึกลงไปนะครับ ให้ทั่วหน้า แผ่นหน้านะครับ ด้านในจะมีแผ่นโฟมสำหรับรองรับหมึกอยู่แล้วครับ พอเราบีบไปจนหมดขวดนะครับ เราก็จะใช้ไม้พายอันนี้นะครับ เกลี่ยให้ทั่ว จนเป็นสีดำนะครับ ทั่ว ผ้าซับหมึกแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำหน้ายางนะครับ ซุปเปอร์ตรายางของเรานะครับ มาจุ่ม กับแผ่นซับหมึก ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ นำไปปั๊ม กับวัสดุที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ โอเคครับ เรามาดูวิธีการปั๊มลังกระดาษครับ จุ่มหมึกหนึ่งครั้ง